หลวงปู่ขาวอนาลโย เคยเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร ณ วัดถ้ำกองเพล พระอาจารย์ทูล ขิปปปัญโย ได้ถามหลวงปู่ขาวอนาลโย ว่าในอดีตที่ผ่านมา ในครั้งพุทธกาลนั้น หลวงปู่ได้สร้างบารมีมาอย่างไร กระผมขอนิมนต์หลวงปู่ เล่าความเป็นมาในอดีต ให้กระผมฟังด้วยเถิดครับ หลวงปู่ก็ยิ้มยิ้ม แล้วเริ่มเล่าความเป็นมาในสมัยครั้งนั้น หลวงปู่บอกว่า ในสมัยนั้น เฮาเป็นพระนวกะ เพิ่งบวชใหม่ ยังไม่รู้จักความผิดถูกในธรรมวินัยดี ตลอดข้อวัดปฏิบัติ ก็ยังไม่เข้าใจพอ แต่มีความหวังดี ในการบวช มีความยินดี ในการปฏิบัติ และอยากพ้นไปจากทุกข์ทั้งหลาย ในครั้งนั้น มีพระบวชใหม่ด้วยกันประมาณห้าร้อยองค์ ทุกองค์ต่างก็ยังไม่รู้ในพระธรรมวินัยดี แล้วก็มีพระองค์ที่ท่านบวชก่อน มาชักชวนให้ไปเป็นหมู่คณะ โดยพูดว่า มีพระอาจารย์องค์หนึ่ง ท่านได้เป็นพระอรหันต์ มีความรู้เฉลียวฉลาด เฉียบแหลมมาก แนวทางปฏิบัติ ตรงต่อมรรคผลนิพพานทีเดียว มีข้อวัดปฏิบัติ เคร่งครัด ในพระธรรมวินัย จึงทำให้ผู้ปฏิบัติ ถึงพระนิพพานได้เร็วขึ้น เฮาเองก็มีความเชื่อ เพราะอยากเป็นพระอรหันต์อยู่แล้ว พระผู้บวชเก่าองค์นั้น ก็ได้พูดในลักษณะเดียวกันนี้ ให้พระบวชใหม่ฟังหลายองค์ ซึ่งทุกองค์ ก็เชื่อ และยอมมอบตัวเป็นลูกศิษย์ เพิ่มขึ้นมาอีก และพร้อมใจยินยอมติดตามไปด้วย เมื่อถึงวันเวลาแล้ว ก็พากันออกเดินทางพร้อมกัน ทั้งหมดมีพระใหม่ประมาณห้าร้อยองค์ เมื่อไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มีพระเถระผู้ใหญ่ คอยอยู่ในที่นั้นแล้ว จากนั้น ก็พากันเข้าไปกราบคารวะ คอยรับฟังโอวาทต่อไป ขณะนั้น มีประธานสงฆ์ ให้โอวาทว่า คณะสงฆ์ทั้งหมด ต้องอยู่ในข้อปฏิบัติเดียวกันห้าประการ คือหนึ่ง ไม่ฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิดเป็นวัตร สอง ต้องอยู่ป่าเป็นวัตร สาม ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร สี่ บิณฑบาตเป็นวัตร ห้า อยู่โคนต้นไม้เป็นวัตร ทั้งห้าข้อนี้ ให้พระสงฆ์ทุกองค์ ถือเอาเป็นข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อาจารย์ใหญ่ที่เป็นประธานสงฆ์นั้น ชื่อว่า พระเทวทัต องค์ที่รองลงมา ชื่อว่า พระโกกลิก และยังมีรองลงไปอีกหลายองค์ จากนั้น ก็พากันปฏิบัติ ในข้อปฏิบัติห้าประการ อย่างจริงจังทีเดียว ต่อมาไม่นานนัก ได้เห็นพระโมคคัลลา และพระสารีบุตรตามไป และทำความสนิทสนม กับพระเทวทัตเป็นอย่างดี ในคืนหนึ่ง พระเทวทัต ให้โอกาสแก่พระสารีบุตร ได้แสดงธรรมแก่พระบวชใหม่ทั้งหลาย ในขณะนั้น เขามีความเลื่อมใส ในพระสารีบุตรมาก ท่านแสดงธรรมได้ไพเราะ มีเหตุผลพอเชื่อถือได้ จึงคิดเปลี่ยนใจว่า เราจะขอติดตามกับท่านสารีบุตรไปอย่างแน่นอน ในขณะนั้น พระเทวทัต ผู้มีทิฏฐิสูง ไม่ยอมฟังธรรมของพระสารีบุตร เอาแต่นอนเฉย ไม่สนใจในการฟังธรรมเลย พระโกกาลิก ก็พากันนอนฟังเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นเพราะอำนาจฤทธิ์ ของพระโมคคัลลาน ก็เป็นไปได้ จึงทำให้พระเทวทัต และพระโกกาลิก นอนหลับไปอย่างสนิททีเดียว พระใหม่ทั้งหมด มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระสารีบุตร และพระโมคคัลลาเป็นอย่างมาก เมื่อพระสารีบุตรพูดว่า จะพาพระใหม่ ไปกราบพระพุทธเจ้าเท่านั้น ทุกองค์ ก็เตรียมพร้อมทันที เมื่อพร้อมกันแล้ว พระใหม่ทั้งหมด ก็ออกเดินทางตามพระโมคคัลลา และพระสารีบุตรไป เฮาก็ได้เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรองค์หนึ่ง แต่เฮาก็ไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรเลย ในสมัยนั้น แต่มีความศรัทธายินดี เชื่อว่าการบวชนั้นมีอานิสงส์มาก และยินดีในการปฏิบัติ ยอมสละชีวิต อุทิศต่อพระพุทธศาสนา จวบจนวันตาย จึงเป็นอันว่า หลวงปู่ขาวก็เคยเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรมาแล้ว ในอดีตชาติ ในชาติปัจจุบันของหลวงปู่ที่กำลังภาวนาปฏิบัติอยู่ ก็นิมิตเห็นพระสารีบุตรมาแสดงธรรมให้ฟังอยู่เสมอ
ก็นิมิตเห็นพระสารีบุตร
นี่คือความเกี่ยวข้องกันมาในชาติอดีต ถึงท่านจะเข้าถึงพระนิพพานไปแล้วก็ตาม คุณธรรมในความเมตตานั้น ยังมาแสดงตนเป็นภาพในนิมิต เพื่อโปรดผู้ที่ยังตกอยู่กับโลกนั่นเอง ก็เหมือนกับท่านที่ไม่เคยเห็นครูอาจารย์มั่นมาก่อน แต่ทำไมท่านจึงมีนิมิตปรากฏเห็นท่านครูอาจารย์มั่น มาแสดงธรรมให้ฟังเป็นประจำเล่า เฮาก็เหมือนกัน ท่านพระสารีบุตรนิพพานไปนานแล้ว แต่เฮาก็เห็นนิมิต เห็นท่านมาสอนเช่นกัน เรื่องอย่างนี้ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเป็นไปได้อย่างไร หรืออาจารย์ทูลแต่งขึ้นเอง เพื่อความแน่ใจ ให้ไปถามท่านอาจารย์บุญเพ็ง วัดถ้ำกองเพลนดูกันแล้วกัน หลวงปู่ขาวเคยเปรยๆให้ฟังมาแล้ว แต่ท่านไม่ได้พูดมาก กลัวพระเณรจะไม่เข้าใจ ตัวอาจารย์ทูลได้ถามเรื่องนี้กับหลวงปู่ขาวโดยตรง หลวงปู่จึงได้เปิดเผยเรื่องนี้ทั้งหมดออกมาอย่างละเอียด และมีอาจารย์ทูลองค์เดียวเท่านั้น ที่ได้รับฟังในเรื่องนี้ทั้งหมด